อ่านักเรียนครับ โจทย์ข้อนี้บรรยายไว้ว่ากล่องใบหนึ่งกว้าง หนึ่ง เมตรนะครับ กว้าง หนึ่ง เมตร สูง สอง เมตรนะครับ ความสูงนะครับ สอง เมตร มวล สิบ กิโลกรัมนะครับ มวล สิบ กิโลกรัม ศูนย์กลางมวลก็คือจุด ซี เอ็ม อยู่ตำแหน่งนี้นะครับ กึ่งกลางนะครับ สิบ กิโลกรัมก็ เอ็ม จี ได้ หนึ่งร้อย นิวตันนะครับ วางอยู่บนพื้นระดับนะครับ ซึ่งมีสัมประสิทธิ์ความเสียดทาน ศูนย์จุดสี่ นะครับ ศูนย์จุดสี่ นะครับ โจทย์ถามบอกว่าต้องออกแรง สี่สิบ นิวตัน ตรงนี้นะครับ เรียนต้องออกแรง สี่สิบ นิวตัน ในแนวราบสูงจากพื้นกี่เมตร นั้นสิ่งที่โจทย์ต้องการในที่นี้ก็คือความสูงที่ต้องออกแรงนะครับ ความสูงเท่าไหร่ก็คือตัวแปร h นะครับ อยากทราบว่าสูงกี่เมตรนะครับ สูงกี่เมตร กล่องจึงจะยังไม่ล้มนะครับ กล่องจึงจะยังไม่ล้ม คือพอดีล้มนั่นเองนะครับ ยังไม่ล้มอ่ะ กำลังจะล้มแบบนี้นะครับ อ่า นี่คือโจทย์ที่กำหนดให้นะครับ เรามาวิเคราะห์กันว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ ในมิติของแรงนะครับ อ่า ใช้สีน้ำเงินก็แล้วกันนะครับ มีน้ำหนักของแรงกดลงมา หนึ่งร้อย นิวตันนะครับ แน่นอนพื้นต้องออกแรงดันขึ้นใช่ไหมครับ เป็นแรง N นะครับ ซึ่งแรง N ตรงนี้นะครับ เมื่อกล่องกำลังจะล้ม เนี่ยอย่าลืมว่ากล่องเนี้ยก็จะมีลักษณะเหมือนกับว่ามันกำลังจะพลิกตัวนะครับ ก้นกล่องเนี่ยครับก็จะลอยสูงจากพื้นเล็กน้อยนะครับ ลักษณะก็คือกำลังจะกำลังจะลอยสูงจากพื้นและ แรง N ในภาพนี้จะย้ายตำแหน่งเลยนะครับ เพราะว่ามันจะไม่สามารถออกแรงกระทำตรงนี้ได้แหละนะครับ เพราะมันไม่ติดพื้น แรง N จะย้ายตำแหน่งมาตรงนี้นะครับ ก็คือขอบก้นทางด้านขวามือเนี่ยนะครับ เราพบว่านะครับ เราพบว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ตรงนี้มีแรงเสียดทานนะครับ สมมติตัวนี้มีแรงเสียดทานอยู่ แรงเสียดทานก็กระทำในตำแหน่งก้นกล่องด้านนี้เหมือนกันนะครับ ตอนนี้ถ้าเราวิเคราะห์แรงจะมีแรงทั้งหมดอยู่ สี่ แรงนะครับ ก็คือแรง F หนึ่งร้อย นิวตัน แรง N แล้วก็แรงเสียดทาน F นะครับ ถ้าเราจะพิจารณาการหมุนนะครับ เพราะตอนนี้เรากำลังจะให้กล่องล้มก็คือมันหมุนนั่นเอง เราต้องสร้างจุดหมุนก่อนนะครับ โดยให้ตำแหน่งนี้ครับ ขอบด้านนี้เป็นจุดหมุนนะครับ เพราะแน่นอนเวลากล่องจะล้มมันก็จะล้มในลักษณะอย่างนี้ใช่ไหมครับ อยู่แล้วเนาะนะครับ อ่าฉะนั้นเรามาวิเคราะห์กันว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ นั้นเมื่อให้จุดหมุนอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ แรงใดบ้างที่ไม่ต้องคิดโมเมนต์คำตอบก็คือตัวตัวแรง N ใช่ไหมครับเรียนไม่ต้องคิดโมเมนต์เพราะวิ่งเข้าแนวจุดหมุนนะครับ F ก็ไม่คิดโมเมนต์ ฉะนั้นก็ในเชิงของโมเมนต์ก็แทบจะฆ่าทิ้งไปได้เลยนะครับ ก็จะมี หนึ่งร้อย นิวตันนะครับ กับ สี่สิบ นิวตันที่จะให้โมเมนต์นะครับ เราก็ตั้งเลยครับ สมการการหมุนซิกมา M ทวนเท่ากับซิกมา M ตาม อันนี้คิดว่าจำได้นะครับ หนึ่งร้อย นี่ทวนหรือตามครับ จุดหมุนอยู่นี่ครับ การหมุนของนาฬิกาเป็นแบบนี้ หนึ่งร้อย ก็จะเป็นประเภทโมเมนต์ทวนใช่ไหมครับ โมเมนต์ทวน นั้นก็จะใส่ด้านทวนเลยนะครับ แรงก็คือ หนึ่งร้อย ครับ คูณกับความยาว ความยาวก็คือวัดระยะจากแนวแรงเข้าไปยังจุดหมุนครับ ก็คือแนวแดงๆเนี้ยนะครับ ถามว่าบริเวณนี้ยาวเท่าไหร่ คำตอบก็คือเหลือบไปดูด้านบนครับ กล่องมันกว้างอยู่ หนึ่ง เมตร นั้นตรงนี้คือครึ่งหนึ่งของกล่องก็จะคิดเป็นระยะ ศูนย์จุดห้า เมตรนะครับ นั้น หนึ่งร้อย จะคูณ ศูนย์จุดห้า ตัวนี้เป็นโมเมนต์ทวนเข็มนะครับ ส่วน สี่สิบ นี้เป็นโมเมนต์ตามครับ แรงคือ สี่สิบ ครับ คูณความยาวจากแนวแรงเข้าไปยังจุดหมุน ก็จะพบว่าอันนี้คือแนวแรงที่วิ่งผ่านนะครับ มันก็คือความยาวสีแดงๆนี่เอง ถ้าเทียบมันก็คือตัวนี้นั่นเองครับ ความสูง h ตัวเดียวกัน นั่นก็จะเป็น สี่สิบ คูณ h ตัวนี้ให้โมเมนต์ตามเข็มนะครับ จะเห็นว่าเหลือตัวแปรเดียวที่ต้องการหาคำตอบก็คือ h นะครับ ฉะนั้น h ก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อย คูณ ศูนย์จุดห้า ใช่ไหมครับ แล้วก็หารด้วย สี่สิบ อันนี้สลับสมการไปเลยนะครับ นั้นคำตอบได้ h สูงจากพื้นเท่ากับ หนึ่งจุดสองห้า เมตรนะครับ หนึ่งจุดสองห้า เมตร ตรงนี้ต้องตอบ หนึ่งจุดสองห้า เมตรนะครับ กล่องจึงกำลังจะล้มนะครับ ถ้าสูงกว่า หนึ่งจุดสองห้า เมตร ก็คือตำแหน่งที่สูงขึ้นไปนี้กล่องล้มแน่นอนนะครับ ฉะนั้นข้อนี้ตอบ หนึ่งจุดสองห้า เมตรครับ